どまちゃんえ、本当はね。パ。パ。ごめん。

โด,ดเลมิฟาซอนลาลาสวยลารางกอนมาเล่นมไม่ช่วยระวัง,ง,วงกนนะ <c oughs> สี่ทางหมดเก้าโดเลยอันนี่ก็ฟ็อกเป้าอย่างนี้แหละงวันก่อนเมงวันก่อนนะแนะนำดิแนะนำนะแนะนำดิเรากำลังจะไปแนะนำว่าโดเลยมีฟาซาลาธิโดดิดูเรากำลังจะไปไหนคะทุกคนให้ความร่วมมือเราจะไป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 หล่มีใครเลยเจอออเลยอยู่คนเดียวไปไหนไปไหนกันไปไหนตอบตอบตอบก็เราหนึ่งลังนาลายงานลังนาลาย ไปดูไปเปิดมัวการเย่ตรงมืตรงมือตรงมือนี่ต่อข้ก่อนไหมมึงดูน้องเขาดิเขาถอยลำถอยลำ่หน้าใครแน่โดเลมีเ็บแล้ว